คำเตือนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายใน 9 วันนะคะ ภายใน 9 วันนี้คำเตือนอะไรถึงคุณขอดูหน่อย นะคะ ขอ 5 ใบก็พอ เอาเป็นว่าเลือก 1 เลือก 2 มาแล้วกัน จะให้ คนละ 5 ใบนะคะ 1 หรือ 2 เลือกมาเลย เอาคนที่เลือก เลข 1 ก่อนนะคะ เลข 1 5 ใบนะ 1 ว้าว พระแม่ ทาราขึ้นมา อันนี้คือความปรารถนานะคะ ความปรารถนาการเสียสละหรือ การเห็นอกเห็นใจ หมอโบรู้สึกว่าคนที่เลือกกองที่1เลข1นะคะ คุณเองเป็นคนที่ ใจดีเห็นอกเห็นใจนะคะ เป็นคนที่รักธรรมชาติ แล้วก็เหมือนคุณอะ ไปทำบุญมาเหรอ ไปทำบุญมา ความปรารถนาบางอย่างที่อยู่ในใจของคุณ คุณอยากได้รับการตอบกลับ มาดูซิ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไร <laughs> การท่องเที่ยว จะไปเที่ยวเหรอคะ การท่องเที่ยว การเดินทาง การท่องเที่ยวจะทำให้มันมีพลังงานบางอย่างเกิดขึ้น นะคะ แล้วก็ การทูตก็คือว่าต้องฟัง สื่อกลางที่เป็นข้อมูลบางอย่าง อาจจะมาจากดนตรี นะคะ ดนตรีหรือ หนังสือเสียงอะไรบางอย่าง นะคะ จะมีบางอย่างที่เกี่ยวกับคุณอยู่ในนั้นที่คุณกำลังตามหาอยู่ โอเค การทูต มีเมสเสจบางอย่างถึงคุณ ว้าว ไพ่พระขึ้นมาเลย ไพ่พระขึ้นมา ผู้ใฝ่รู้นะคะ การเรียนจะดีมากช่วงนี้ถ้าคุณกำลังจะเรียนอะไร นะคะ อันนี้คือการ หลายคนไปทำบุญอย่างที่บอกทำบุญโปรดสัตว์ทับบางคนก็ไถ่โคกระบือชีวิตช่วยชีวิตสัตว์อะไรอย่างเงี้ยมา คุณได้รับ พรนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะ ช่วงเนี้ยถ้าใครที่ทำบุญอะไรอย่างเงี้ย นะคะ คุณได้ สิ่งที่คุณปรารถนา นะคะ ที่ทำบุญไปเนี่ยมันถึงนะคะ พลังบุญของคุณด้วย อันนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอก ช่วงเวลานี้ อันนี้ ความลึกลับ เดี๋ยวนะ ความลึกลับกิเลสต้องระวังในเรื่องของกิเลส <laughs> กิเลสเป็นมารผจญภัยนะคะ มีกิเลสมีแบบว่าสิ่งที่เราแบบไม่อยากจะได้อะไรเงี้ย มันอาจจะมากั้นความรู้สึกของเราบางอย่าง เลี่ยงแบบ social toxic หน่อยนะ เลี่ยง social toxic หน่อย อันนี้ขึ้นมานี่จะเกี่ยวกับการแพทย์ช่วงเวลานี้ถ้าใครที่ป่วยอยู่ไม่สบายนะคะเหมือนจะได้รับการเยียวยาอันนี้สำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะ กองที่1อันนี้เป็นเมสเสจถึงคุณ สิ่งที่คุณทำไปนะคะแบบ เป้าหมายที่คุณตั้งใจอยากทำจะบรรลุ นะคะถึงคนที่รับด้วยขอให้โชคดีค่ะ มาดูคนที่เลือกกองที่2นะคะ5ใบ1อุ๊ย สวยจังเลย Temperance อันนี้คือความสมดุลนะคะช่วงนี้รู้สึกว่าอารมณ์แปรปรวนเนาะกำลังควบคุมอารมณ์ของตัวเองอยู่ พระแม่อุมาอ้ายสวยมากพระแม่ลักษมีกำลังจะมีโชคค่ะกอง2จะโชคดีเรื่องความรักกับการเงินนะคะเห็นไหมสวยมาก คุณกำลังจะโชคดีโดยเฉพาะเรื่องของความรักกับการเงินพระพิเภกขึ้นมา ช่วงนี้เซนส์แรงช่วงนี้รู้สึกว่าเซนส์แรงหลายคนมีดวงของนักพยากรณ์โหราศาสตร์ หรือข้อมูลบางอย่างที่สำคัญกำลังจะเข้ามาหาคุณคุณกำลังจะได้รับข้อมูลที่สำคัญ นะคะโดยเฉพาะสายแบบจิตวิญญาณเนาะ อีกหนึ่งใบสุดท้าย พระอาทิตย์ขึ้นมาโอ้พลังงานผู้มีอำนาจช่วงนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับผู้มีอำนาจ นะคะแต่ว่าเหมือนคุณกำลังแบบฟื้นฟูพลัง ของจักระที่3นะคะมีพลังในการขับเคลื่อนมีแรงบันดาลใจช่วงนี้มีออร่ามีเสน่ห์มากนะคะดึงดูดหลายๆอย่างมาอีกหนึ่งใบตัวนี้ สวยมากอีกหนึ่งใบนะคะภายใน9วัน ภายใน9วันนี้พระนางสีดาคุณรออะไรอยู่เอ่ยนะคะบางคนรอบางอย่าง การรอไม่ใช่การถูกกักขังดังนั้นเรียนรู้ที่จะรอแบบฉลาดนะคะอย่ารอด้วยความเศร้าโศก นะThe Hangman The Hangman นี่คือแบบบางคนอาจจะเสียสละหรือทำคุณงามความดีอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะปิดทองหลังพระหรือรวมไปถึงการทำสมาธิก็ได้นะคะในเชิงไพ่ของ The Hangman แต่9วันนี้ ดีมากๆเรื่องของเนี่ย พลังสีชมพู ดอกบัวสีชมพู พระแม่ลักษมีนะคะเลิศขอให้โชคดีค่ะเลิฟๆค่ะ